วันนี้โชคดีมากเลยครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอ ฟิโลเดนดรอนนะครับ เงินไหลมาหรือ มรกตหยกนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ นี่เลยครับ อันนี้เจอเป็นดงเลยเพื่อน เยอะมากครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้เยอะมากเลยครับ อันนี้คือฟิโลเดนดรอนนะครับ เงินไหลมานะครับ เพื่อนเป็นไม้มงคลครับนี่ครับ โอ้เยอะแยะเลยเพื่อนนะครับ เป็นดงเลยครับ นี่ขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้านนะครับ นี่ครับ โอ้นี่เยอะแยะดูครับ เพื่อนแตกแขนงเต็มเลยครับ แตกกิ่งแตกก้านเต็มเลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวก็จะเด็ด เอาไปขยายพันธุ์ ปลูกสวยๆครับนี่เป็นดงแล้วครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เยอะมากครับ อันนี้คือ ต้นฟิโลเดนดรอนนะครับ หรือว่าเงินไหลมาหรือมรกตหยกนะครับเพื่อนครับนี่ครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกเป็นพุ่มก็จะสวย อันนี้พุ่มใหญ่เลย โอ้ สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะครับเนี่ยครับ เจอแล้วครับ เจอดงแล้วครับ โชคดีมากครับ เดี๋ยวเอาไปขยายพันธุ์ นะครับ ปลูกใส่กระถางสวยๆนะครับเพื่อน นี่ครับ กลุ่มใหญ่เลยนะครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับเพื่อน เจอดงเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปขยายพันธุ์ ใส่กระถางสวยๆ ปลูก นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ นี่ครับ เงินไหลมาตามชื่อเขาเลยครับ ต้นเงินไหลมาแล้วครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับนี่ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเอาไปขยายพันธุ์
เอามาขยายพันธุ์ฟิโลเดนดรอนนะครับ
ปลูกนะครับ
หรือว่าเงินไหลมาหรือมรกตหยกกันเลยนะครับ
นี่ครับ ตอนนี้ผมได้ นะครับ แกะนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็คือแยกออกมาจาก ที่ผมเห็นพุ่มเยอะๆเมื่อกี้นะครับ ผม แยกออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูก ใส่กระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแกนให้เขายึดเกาะเลย เพราะเป็น ฟิโลเดนดรอนเป็นไม้เลื้อยนะครับเพื่อนๆ ทำแกนนะครับ แกน การทำแกนนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านไม่ต้องซื้อนะครับเพื่อนครับ ก็ สิ่งที่ใช้ก็คือท่อ พี วี ซี ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อ พี วี ซี แล้วก็ อันนี้ก็คือสแลนนะครับ สีดำนะเพื่อน ผมก็ตัดมาจากข้างหลังบ้านนะครับ นะครับ นี่ครับ จะทำเป็นแกนนะครับ สแลนกับท่อ พี วี ซี ครับ ก็ม้วนเลยครับ ก็ม้วนให้หลวมๆหน่อยนะครับเพื่อน เพื่อ ว่าเดี๋ยวจะให้เขายึดเกาะ กับแกนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้ลวด นะครับ มัดนะครับ นะครับ ใช้ลวดมัด โอเคครับมัด ให้เขาให้มัน ให้มันแน่นนะครับยึดยึดตรงนี้มันแน่นนะครับ โอเคเรายึดข้างบนเลยครับ ใช้ลวดยึด ครับแกนนะครับ อันนี้ก็แกนทำเองนะครับไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อน เขาทำจาก นี่ครับเรียบร้อยครับแกน แกนเนี่ยทำจากท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็สแลน สีดำเก่าๆนะครับทำเป็นแกนให้ฟิโลเดนดรอนหรือเงินไหลมาเนี่ยมันยึดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ต้องเสียเงินนะครับทำเองครับโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ นะครับเสียบลงไปเลยครับ นี่ครับเสียบลงไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เสียบผมเสียบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมก็จะได้แกน เป็น นะครับแกนที่ทำจากท่อ พี วี ซี แล้วก็ ทำจากสแลนให้ ให้เงินไหลมามันเกาะต่อไปผมก็จะปลูกเลยนะครับขยายพันธุ์เลยครับ สังเกตว่าที่ผมเอามาเพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีรากติดอยู่ครับแล้วก็แค่ ใส่เข้าไปแล้วก็ เอารากเขาแย่เข้าไปครับ ขวานแล้วก็รากเขาใส่เข้าไป ครับ นี่ครับ เขามีรากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขา แตกต้นใหม่ออกมานะครับไม่ยากครับ ก็คือเราเอารากที่เขามีเนี่ยใส่เข้าไปในดินเลยครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ กบไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเชือกมัดประคองเขาไว้อีกทีครับ เพื่อให้รากเขา ยึดติดนะครับ เราก็จะปลูกก็เลือกตัวต้นที่สวยๆครับเพื่อน ต้นที่สวยๆนะครับ ที่มีรากแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ต้นสวยๆที่มีรากแล้วนะครับเสียบเข้าไปครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ผมจะใช้ต้นที่ใหญ่ๆหน่อยนี่ มันเหมือนรากแล้วก็เอาใส่ดินเข้าไปครับ ผมจะปลูกสี่ต้นนะครับ นี่ครับ ปลูกเขาสี่ต้นเพราะเขามีรากอยู่แล้วครับผมก็จะเสียบ รากลงไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเพื่อนเรียบร้อยครับ นี่ครับปลูกเรียบร้อยครับเพื่อน นี่ครับ เพื่อนดูครับการขยายพันธุ์นี่ไม่ยากครับเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ฟิโลเดนดรอนนะครับ หรือว่าเงินไหลมานะครับ เนี่ยใบแบบนี้ครับเพื่อน นะครับ ที่ผมแยกออกมาจาก นะครับต้นแม่เขาเยอะๆนะครับ ผมก็แยกออกมาใส่กระถางสวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับแค่นี้เองครับกับการ ปลูกฟิโลเดนดรอนนะครับ เงินไหลมาหรือมรกต มรกตหยกนะครับเพื่อนๆ แกนตรงนี้ก็ใช้ท่อ พี วี ซี กับสแลนดำ เป็นที่ยึดของเขานะครับเขาจะเลื้อยขึ้นพุ่มตรงนี้สวยๆครับนี่ครับการขยายพันธุ์ง่ายมากครับเพื่อนใครมี นะครับเงินไหลมาที่บ้านก็ลองไปขยายพันธุ์ใส่กระถางสวยๆแบบผมดูครับนี่ครับ แล้วเราก็รดน้ำนะครับ สองสามวันครั้งเลยครับ สวยงามครับเพื่อน แค่นี้ครับกับการขยายพันธุ์ เงินไหลมานะครับเพื่อนๆครับง่ายนิดเดียวครับ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ